สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะดาก็จะมาแนะนำนะคะเว็บไซต์นะคะกราฟิกนะคะที่เกี่ยวกับพวก Sunset นะคะพวกตะวันตกดินนะคะที่ดาใช้นะคะในการออกแบบงาน POD นะคะหรือว่างาน print on demand นั่นเองนะคะเว็บไซต์นี้นะคะจะมีชื่อว่า all sunset dot com นะคะ เว็บไซต์นี้นะคะก็เขาจะออกแบบมาก็จะประมาณนี้นะคะ เราสามารถที่จะนำแบบที่เขาออกแบบมาเนี่ยไปใช้เป็น ในเว็บไซต์ของ print on demand ได้นะคะ แล้วเขาจะออก ออมีลายใหม่ๆมาให้เราแทบทุกวันนะคะ คือทุกวันเลยก็ว่าได้นะคะ แล้วก็ ขนาดนะคะก็จะเป็น สี่พันห้าร้อยคูณห้าพันสี่ร้อย นะคะ พี เอ็น จี นะคะ ไฟล์นะคะ แล้วก็จะเป็น transparent background นะคะ อันนี้นะคะ license ของเขานะคะจะเป็น commercial use นะคะสำหรับ เว็บไซต์ print on demand นะคะ ตรงนี้เขาก็จะมีตัวอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Merch by Amazon นะคะ Sassel นะคะ หรือว่าจะเป็น เค ดี พี นะคะ Redbubble นะคะ Etsy นะคะ หรือว่าจะเป็น POD เว็บไซต์อื่นๆก็ตามนะคะ ก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วดาก็บอกว่า ตอนนี้นะคะที่ดาเอามาแชร์ให้เพื่อนๆนะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะเขามี ส่วนลดอยู่นะคะ ราคานี้คือราคา หนึ่ง ปีนะคะ หนึ่ง ปีนะคะ ลดอยู่ที่ สามสิบสาม ดอลลาร์สหรัฐนะคะ ถ้าคิดเป็นเดือนนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณเดือนละ สองดอลลาร์จุด เจ็ดห้า นะคะ ต่อเดือน หรือหรือว่าถ้าเราคิดเป็นเงินไทยก็จะประมาณเดือนละ เก้าสิบสอง บาทนะคะ และ วันศุกร์ที่ สิบสาม นะคะ เขาจะมีเป็น big promotion คือจะมีแค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ คือจากเขาจะลดจาก สามสิบสาม นะคะ เหลือ เอ่อ ยี่สิบเก้า ดอลลาร์นะคะ แค่ หนึ่งวันเท่านั้น แค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ คือเริ่มวันศุกร์ที่ สิบสาม นะคะ ตอนที่ดาจ่ายนะคะ ดาจ่ายราคาอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด ดอลลาร์นะคะ คือดาจ่ายเป็นปีนะคะ อันนี้ดาก็จะเอามาแชร์ให้เพื่อนๆนะคะ เพราะว่าดาเห็นว่าตอนนี้เขาลดอยู่นะคะ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าไม่ทันในวันศุกร์ สิบสาม ที่จะถึงนี้นะคะ เพื่อนๆก็ซื้อตอนนี้ก็ได้ หรือว่าถ้าเพื่อนๆจะรอวันศุกร์นะคะ คือศุกร์ สิบสาม นะคะ ก็ราคาตรงนี้นะคะ มันจะลดอยู่ที่ ยี่สิบเก้า ดอลลาร์นะคะ ต่อปีนะคะ ถ้าคิดเป็นรายเดือนก็จะอยู่ที่ประมาณ สองจุดสี่สอง ดอลลาร์นะคะ หรือถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณเดือนละ แปดสิบเอ็ด แปดสิบสอง บาทประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะ หลังจากที่ดาล็อกอินเข้ามาในบัญชีของดาแล้วนะคะ แต่ละหน้านะคะจะมีกราฟิกให้นะคะประมาณ เก้า กราฟิกนะคะต่อหนึ่งหน้านะคะ อันนี้มีร้อยกว่าหน้าเลยนะคะ ง่ายๆเลยนะคะ ก็คือหลังจากที่เพื่อนๆนะคะเอ่อ subscribe หรือว่า เอ่อซื้อแล้วเนี่ย เราก็ ดาวน์โหลด ทุกกราฟิกเลย นั่นคือสิ่งที่ดาทำนะคะ หลังจากที่ว่าดาเอ่อสมัคร สมัครเป็นเอ่อซื้อซื้อ license เขาแล้วนะคะ ตอนนั้นนะคะ ตอนที่ดาซื้อเนี่ย มันไม่ถึงหนึ่งร้อยหน้านะคะ อยู่ที่ประมาณน่าจะประมาณ แปดสิบ กว่าหน้านะคะ แล้วแล้วพวกกราฟิกเนี่ยเขาจะมีเพิ่มมาใหม่ทุกๆวันนะคะ จะมีทุกวันนะคะ แล้วเป็นสิ่งที่ดาใช้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวก Sunset นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังออกแบบเกี่ยวกับ Sunset ไม่เป็นนะคะ ก็มาซื้ออันนี้นะคะ และดาก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ดาก็ออกแบบพวก Sunset แบบนี้ไม่เป็นนะคะ ดาก็เลยต้องมาซื้อแบบนี้นะคะ ดาซื้อ license นะคะ ตอนนั้นคือหนึ่งปีดาดาจ่ายราคาเต็มนะคะ ได้เห็นว่าตอนนี้นะคะเขามีส่วนลดนะคะ ก็เลยอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆเผื่อใครจะสนใจนะคะ และมีอีกหนึ่งเว็บไซต์นะคะ ที่ดาก็อยากจะแนะนำเพื่อนๆเหมือนกัน เว็บไซต์นี้มีชื่อว่า All American Graphic นะคะสำหรับ Print on Demand นะคะ ก็จะมีลักษณะคล้ายๆกันเกี่ยวกับเอ่อ All Sunset เมื่อกี้นะคะ แต่อันนี้นะคะลายจะเป็นเกี่ยวกับ American Flag นะคะ จะเป็นเอ่อธงชาติของอเมริกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นขนาดเหมือนกันนะคะ สี่พันห้าร้อยคูณห้าพันสี่ พี เอ็น จี ไฟล์นะคะ แล้วก็ background จะเป็น transparent นะคะ ทุกอย่างเหมือนกันคล้ายๆกันหมดเลยนะคะ แล้วก็เป็น commercial use ด้วยนะคะ สามารถใช้ได้ไม่ว่าจะเป็นเอ่อ Merch by Amazon นะคะ เค ดี พี นะคะ Teepublic นะคะ Redbubble เอส ที นะคะ หรือว่าเว็บไซต์ POD ต่างๆนะคะ สามารถใช้ได้นะคะ และที่ดามาแนะนำก็เหมือนกันนะคะ ว่าตอนนี้นะคะเขามีส่วนลดอยู่นะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆมาใช้กันนะคะ และอันนี้ก็จะเป็นเอ่อวันศุกร์เหมือนกันนะคะ เขาก็จะลดนะคะอยู่ที่ ยี่สิบเก้า ดอลลาร์นะคะ คือศุกร์ที่ สิบสาม นี้นะคะ วันศุกร์ที่จะถึงนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆจะซื้อในวันที่ลดตอนนั้นก็ได้นะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะว่าตอนที่ดาซื้อดาจ่ายราคาเต็มนะคะ และ สินค้านะคะกราฟิกส่วนใหญ่ที่ขายออกในเอ่อ Merch by Amazon นะคะ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นกราฟิกเกี่ยวกับเอ่อ Sunset นะคะ หรือว่าจะเป็นกราฟิกเกี่ยวกับเอ่อพวกธงชาติอเมริกันทั้งนั้นเลยนะคะ ดาก็อยากจะมาแนะนำเพื่อนๆนะคะว่าดาก็ถือว่าตอนนี้มันเขามีส่วนลดอยู่เนาะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะของ All American Graphic Design นะคะ หลังจากที่ล็อกอินเข้ามาแล้วนะคะ มันก็จะมีทุกอย่างเนี่ยมันก็จะเกี่ยวกับเป็นธงชาติของอเมริกันนะคะ จะเป็นพวกตกปลาหรือว่าพวกเขาเรียกอะไรอ่ะ พวกยิงนะคะ พวก hunting ต่างๆ น้องดาก็เรียกไม่ถูก คือดีไซน์แบบออกมาเนี่ยก็จะเป็นลายธงชาติ ธงชาติอเมริกานะคะ จะมีทั้งสีและขาวดำนะคะ และบางดีไซน์หลังจากที่เพื่อนๆดาวน์โหลดไปแล้วเนี่ย มันจะมีมันจะมีมาทั้งสองอย่างก็คือเป็นสีแบบขาวดำนะคะ บางดีไซน์นะคะ ไม่ทุกดีไซน์นะคะ อย่างนี้ก็อาจจะมีแค่ถ้าเพื่อนๆกด click to bucket ก็คือเป็นฟรีนะคะ เพราะว่าดาจ่ายเป็นรายปีเนาะ อันนี้ดาก็ไม่ทราบว่าถ้าเราซื้อเป็นอันเนี่ยราคาเท่าไหร่ อันนี้ดาก็ไม่ทราบจริงๆนะคะ แล้วก็คลิกตรงนี้นะคะ แล้วก็มันจะมีแค่อันเดียวนะคะ มันจะเพราะว่าเป็นสีดำอยู่แล้ว ส่วนใหญ่แล้วนะคะ ที่มันเป็นสีแบบนี้มันก็จะออกมาเอ่อจะมาให้เราดาวน์โหลดสอง สองไฟล์นะคะ ก็จะเป็นสีกับสีกับขาวดำนะคะ แล้วเว็บไซต์นี้เขาก็จะเอ่อ add จะเพิ่มกราฟิกใหม่ทุกวันนะคะ วันละ สาม สี่ ห้า กราฟิกทุกวันเลยนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ดาก็หลังจากที่ดาซื้อ ดาก็มาดาวน์โหลดลงเซฟไว้กับในในเครื่องคอมดานะคะ ตอนที่ดาซื้อมามันยังไม่ถึง แปดสิบหก หน้าเลยนะคะ ก็หนึ่งหน้านะคะ มันจะมีกราฟิกอยู่ เก้า แบบนะคะ หนึ่งหน้า อันนี้ก็มีทั้งหมด แปดสิบหก หน้า เพื่อนๆก็ลองคูณดูว่า เก้าคูณแปดสิบหก มีเท่าไหร่ อันนั้นคือกราฟิกที่เพื่อนๆจะได้นะคะ แล้วก็จะมีมากกว่านั้นในอนาคตด้วย เพราะว่าเขาเพิ่มกราฟิกทุกวันนะคะถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อ All Sunset นะคะ หรือว่าจะเป็นเอ่อ All American Graphic นะคะเดี๋ยวดาจะเขียนลิงก์ไว้ด้านล่างนะคะ แล้วก็ลิงก์นี้มันจะเป็นลิงก์ Affiliate นะคะ ก็ถ้าหากว่าเพื่อนๆคนไหนซื้อผ่านลิงก์นี้ ดาก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะ ดาก็จะมาแนะนำให้เพื่อนๆกันนะคะ และอันนี้เป็นสิ่งที่ดาซื้อแล้วก็ดาก็ใช้นะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่ที่ดาขายออกใน Merch ก็จะเป็นเอ่อของอเมริกันและก็ All Sunset นะคะ ลายส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้นทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็มันจะมีเป็น Bigfoot ด้วยนะคะ อันนั้นก็เป็นอีกหนึ่งนะคะที่ว่าเอ่อที่ขายดีนะคะ และในนี้เขาก็มีให้ด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะ Bigfoot นะคะ กับลายอเมริกันนะคะ แล้วพวก Bigfoot เนี่ยคือจะขายดีมากสำหรับคนที่เขาชอบ Bigfoot เนาะ เป็นลายออกแบบนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่าง Bigfoot นะคะของ All Sunset เนาะเขาก็จะมีมาให้เราแบบนี้นะคะ เนี่ย Bigfoot เล่นเบสบอลนะคะ จะมีให้เยอะเลยนะคะ เกี่ยวกับ Bigfoot นะคะ และ Bigfoot เนี่ยก็จะขายดีนะคะ ขายดีมากนะคะ ทุกเทรนด์ที่ออกมานะคะเขาก็จะตามเทรนด์เขาก็จะมีออกแบบออกแบบตามเทรนด์มาให้เรานะคะ ถ้าเราเเข้าไปเช็คทุกวันนะคะ ส่วนใหญ่ดาไม่ค่อยเข้าไปเช็ค สองสาม วันดาจะเข้ามาเช็คทีเราก็จะอัปโหลดกราฟิกแล้วก็เก็บไว้นะคะ คลิปวิดีโอนี้ก็มีแค่นี้นะคะ เดี๋ยวดาก็จะเขียนลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆคนไหนสนใจเนาะ แล้วช่วงนี้มันลดด้วยนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆ คนไหนที่สนใจก็ซื้อกันนะคะ แล้วก็หรือว่าอาจจะเอ่อซื้อวันศุกร์ก็ได้นะคะ วันศุกร์ที่ สิบสาม นี้นะคะ เหลืออยู่แค่ ยี่สิบเก้า ต่อปีนะคะอันนี้ย้ำนะคะว่าราคาต่อปีนะคะ ราคา สามสิบสาม นะคะ ต่อปีนะคะ for one year นะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ต่อปี for one year นะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆมาซื้อกันนะคะ ก็ไม่ได้ว่าไม่ได้ว่า <laughs> ไม่ได้ว่าอยากให้มาซื้อกันก็คืออยากจะแนะนำให้เพื่อนๆนะคะ เผื่อใครสนใจนะคะ คลิปวิดีโอนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามนะคะ เราเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ